ปึ้งอ่ะเดี๋ยวลองแม่เปิดนะเดี๋ยวลองเปิดดิเปิดได้ไหม
หมุนฝั่งไหนอ่ะ
เปิดได้เหรอ
ไม่ได้ อ่ะได้ที่ไหนล่ะ
เอาลองลองเอายาง เอายางใส่
เราจะลองใช้ยางกันนะคะว่าจะเปิดได้ไหม
อ่ะ แม่แม่จะเปิดได้เปล่า
หมุนทางเดิมใช่ไหม
อ่าเหมือนทางเดิม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนหนูเลย
สองชั้นก็ได้สองชั้นยางสองชั้น
โอ้ยไม่มีแรงหรอก
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองนี้ ทำไมพับกันเปิดไม่ได้ โอ้มันแน่น แน่นจริง เดี๋ยวถ้าใช้ยาง
สองเส้นอ่ะ
อืม
ว้าวสุด
นี่
ว้าวสุด สุด
นะเปิด
เป็นวิธีเปิดขวดที่ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าเป็นวิธีเปิดขวดที่ง่ายขึ้น
แต่พ่อเปิดได้แต่หนูกับแม่เปิดไม่ได้
อ่ะปิดคลิปให้พ่อหน่อยจ้า
อืมเพราะว่ามันอาจจะแน่นนะปิดคลิปสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะบ๊ายบาย